ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ เข้ากับสีมา ตักบาตรเทโวนะครับ หลังจากออกพรรษาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็น
<laughs>
การตักบาตรเทโวนะครับ
เรา
เท่ากับสีมี บิณฑบาต3รอบ นะครับ รอบแรกอะจตุปัจจัยพี่น้อง รอบแรกก็เป็นการใส่จตุปัจจัย รอบที่สองก็จะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับ รอบที่สามเป็นข้าวสุกครับพี่น้อง
ผู้ใดยังบ่ได้ ผู้นำเราอีโตเราได้ดี
ขนม
ออกมา
ข้าวสารอาหารแห้งเราใช้รอบสอง
นี่ครับพี่น้อง สำหรับพระสงฆ์ของเฮ้ามื้อนี้ก็มี4รูปนะครับ มองนี้ก็วัดราชบำรุงนะครับตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่ครับพี่น้องเฮ้าก็ ตักบาตรเทโวนะครับ
ได้ข้างหน้าไหม
ไปแล้วไปแล้ว นี่ครับเฮาก็สิไปนำ พระพุทธนะครับ การตักบาตรเทโวนี่ก็เป็น ประเพณีที่สืบทอดกันมาดนนะครับ
มันเป็นหลอกเป็นหลอก
นี่ครับพุทธศาสนิกชนเฮาก็ มาร่วมกันตักบาตร มาร่วมทำบุญนะครับ
บายลูกได้บายได้หัว
<laughs>
ดีแล้ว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 
นี่ สาธุสาธุสาธุ สาธุนำกันพี่น้อง
เอามามา ใส่ เข้าโค้งว่าได้ เป็นปัจจัยก่อนรอบสองยังใส่ข้าวสารอาหารแห้ง
รอบแรก ก็เป็นจตุปัจจัยนะครับ
รอบสามใส่ข้าวเหนียว
นี่แค่ปัจจัย
พอเห็นเราก็สบายสิ
มันก็ไว้ใจปัจจัย
อ๋ออย่างน้ำหลาน พอเห็น วันศีลก็พอเห็นสักที หลานน้อย สุขความเจริญเด้อ ใส่บาตรในวัน ตักบาตรเทโวโลหนา เจริญอายุวันโน พลัง
ครับพี่น้อง
สาธุ สาธุอายุวันโนสุขังพลัง
รอบแรก ใกล้จะครบแล้วนะครับ
พนักงาน บ่หลายเนาะ
อยู่ดีสบาย
พนักงานผู้ว่าบ่หลาย เพราะว่าเขาใส่ที่หลาย ลูกยางออกไปใส่ไหม โอ้ก็
นี่ครับพี่น้อง
ป้าแตน
ตอนนี้เราก็ใส่รอบแรกนะครับ
ยางออกไปใส่
เป็นจตุปัจจัยนะครับเป็นรอบ
คุณนายหมู่13ขันหายนี่ไหนนี่แม่คุณนายหมู่13ขันหาย
ของผู้ใดนี่
สาธุสาธุสาธุ ที่มาตั้งที่
สองขางได้สิ
มี
สองขางได้
พระพุทธรูป
บ่ได้ทางเดียวได้
ทางนี้ยับกันมาเด้อ
ใจเย็นๆ ให้ใจทุกคน
พุทธศาสนิกชนเฮาก็ มาทำบุญตักบาตรนะครับ
ย่างไปเลยเด้อ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
นี่ครับพี่น้อง ก็สิมีพระพุทธนำหน้านะครับ
มา เอาเด้อ
พระพุทธนำหน้า
รอบสองจังใส่ข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋องเด้อ รอบนี้ใส่จตุปัจจัยก่อน สาธุสาธุ อายุวันโนสุ
ถอยหลังด้วย สะเทือนปึงเลย โอ้ยนั่งถึงได้ถึงดวนกันเลย
ครับนะมันปฏิเวทไปทางเวทออก
นี่อย่างละหนู
มันมีสองทางเด้แม่ครู มีสองทางปฏิเวทไป
เดินไปเดินไป
ปฏิเวทไปทางเว้นออกเว้นตก สาธุสาธุ เอาแบบนั้นก็มาสิ พระพุทธเจ้าเพิ่นไป
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับรอบแรก
เพิ่นลงมา
ก็เป็นการ ทำบุญตักบาตรจตุปัจจัยนะครับ พุทธศาสนิกชนเฮาก็มา พาลูกพาหลานมานะครับครอบครัวมาทำบุญนะครับ รอบแรกผ่านไปนะครับ <laughs> ครับก็ผ่านไปแล้วรอบแรกนะครับ
รอบแรกผ่านแล้วนะรอบแรก
ต่อไปก็เป็น รอบที่สอง
ยังมีเนี่ย
ครับรอบที่สองนะครับ
โอ้ไง ไง
เป็นการตักบาตรพระพุทธก่อนนะครับ
พูดแล้วอยู่ดูมอไซค์ผม เก่ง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 มอไซค์สีแดง
ของหลายด้วย
มันย่านหนักวะ
ซอยกัน ซอย
นี่ครับพี่น้องเฮาก็
ข้าวที่
มา พร้อมหน้าพร้อมตาทุกคนนะครับ
ไป
นั่นเราบักน้อยหน่อยก็ว่ามันนั่งเขา
เป็นการตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้อง พุทธศาสนิกชนเฮาก็ รอใส่บาตรอยู่นะครับ นี่ครับรอบนี้ก็จะเป็น รอบข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
เด้อพอ รถเดียวเขาก็ได้
ก็ใส่สองข้างเลยครับ
โคกจังเลยเนาะ เดี๋ยวนี้จะว่าเราเป็นหยังเนี่ยน่ะ
ท่านกำนันเฮาก็ มาครับมื้อนี้ นำทีม <laughs> ทำบุญ รอบนี้ก็ เป็นข้าวสารอาหารแห้งก็สิครบรอบแล้วนะครับ นี่ครับ รอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับ รอบที่3เป็นการตักบาตรข้าวสุกนะครับ เพื่อ ให้พระคุณเจ้าเพิ่นได้ฉันเช้านะครับ
แล้วก็ให้ญาติโยมทันที่หลัง
<laughs> อันนี้พี่น้องเฮาเตรีย
ตัวนี้เฮ็ดถึกแล้ววันนี้
มใส่
ก็อยู่ท่านี้เลยก็ได้แล้วคือหันหน้าไปตกบ่ดีติ
ข้าวสุก บ่ให้ไป อุ้ยหลาย
หลายบ้านเพิ่นได้
ใส่ เดี๋ยวได้
นี่ครับพี่น้องเฮา รอบนี้ครับเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ข้าวสุกเฮาก็สิใส่ข้าวสุก นะครับ โอม เฮาก็สิได้ทำบุญตักบาตร สาธุสาธุสาธุ
นายจะกีพุทธทาสาธุสาธุ
ก็เรียบร้อยครับพี่น้องครบ3รอบ เดี๋ยวต่อไปเฮาก็จะได้ขึ้นไปเทิงศาลานะครับ เพื่อถวายอาหารเช้า พระภิกษุสงฆ์นะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย ติโลกนาถัง
ติโลกนาถัง
อภิปูชยามะ
ปูชยามะ
เมสุจบอิมัง
ครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับตักบาตรเทโว ออกพรรษานะครับ ก็ ขออวยพรให้พี่น้องทุกคนนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ มีความสุขความเจริญรวยเงินรวยทอง นะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ